ตำแหน่งเนี้ยเขารับคนที่จบปริญญาตรีเท่านั้น จบแค่มสามความรู้ก็ไม่มี เธอจะเอาอะไรมาช่วยงานที่นี่ได้
คุณคะ ถึงฉันจะจบแค่ม สาม แต่ฉันมั่นใจว่าฉันทำตำแหน่งนี้ได้
ฉันคงรับเธอเข้าทำงานที่นี่ไม่ได้หรอก เพราะว่าที่เนี่ยเขารับแต่คนเก่งๆ เผื่อว่ามีตำแหน่งงานไหนที่เหมาะกับเธอแล้วเธอทำได้ ฉันจะติดต่อกลับไป
ค่ะ คุณช่วยพิจารณาด้วยนะคะ
อืม แล้วเป็นไงบ้าง เขาว่าไงบ้าง
ผู้จัดการบอกว่าฉันจบแค่ม สาม เขาก็เลยยังไม่รับค่ะ
ผู้จัดการ วันนี้ผู้จัดการลานี่
คุณคะ คุณคะคือก่อนค่ะ
มีอะไรเหรอคะ
คุณทำเงินหล่นนะคะ
อุ๊ยจริงด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ลองนับดูก่อนนะคะว่าครบไหม
ครบค่ะ อันนี้ฉันให้นะคะ ถือว่าเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องแค่นี้เอง รถมาแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เออ เออ คุณ
เชิญนั่งรอก่อนนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เขาจะสัมภาษณ์อะไรเราบ้างนะเนี่ย ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ ฉันมาสมัครงานนะคะ
อ๋อ แล้วนี่เธอมาสมัครตำแหน่งอะไรล่ะ
มาสมัครตำแหน่งพนักงานขายค่ะ
อ๋อ อืม ฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ ไหน ขอดูเอกสารของเธอหน่อย นี่เธอจบแค่มสามเองเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่ เธอไม่ได้อ่านประกาศรับสมัครเหรอ ตำแหน่งเนี้ยเขารับคนที่จบปริญญาตรีเท่านั้น จบแค่มสามความรู้ก็ไม่มี เธอจะเอาอะไรมาช่วยงานที่นี่ได้
คุณคะ ถึงฉันจะจบแค่ม สาม แต่ฉันมั่นใจว่าฉันทำตำแหน่งนี้ได้ คุณช่วยให้โอกาสฉันได้ไหมคะ
ฉันคงรับเธอเข้าทำงานที่นี่ไม่ได้หรอก เพราะว่าที่เนี่ยเขารับแต่คนเก่งๆ เธอกลับไปได้ละ เออ เอกสารเนี่ยเธอไม่ต้องเอากลับไปหรอก ฉันจะเก็บไว้เอง เผื่อว่ามีตำแหน่งงานไหนที่เหมาะกับเธอแล้วเธอทำได้ ฉันจะติดต่อกลับไป
ค่ะ คุณช่วยพิจารณาด้วยนะคะ
อืม เธอออกไปได้ละ
สวัสดีค่ะ
เอ้า นี่เธอมาทำอะไรที่บริษัทนี้เหรอ
อ๋อ ฉันมาสมัครงานที่นี่ค่ะ
อืม แล้วเป็นไงบ้าง เขาว่าไงบ้าง
อ๋อ ก็ผู้จัดการบอกว่าฉันจบแค่มสามเขาก็เลยยังไม่รับค่ะ
ผู้จัดการ วันนี้ผู้จัดการลานี่ เอาแบบนี้แล้วกัน เธอยืนรอฉันอยู่หน้าห้องก่อนเดี๋ยวฉันมา
คิดจะมาสมัครงานตำแหน่งเดียวกับฉันเหรอ สวัสดีค่ะ ฉันมาสมัครงานตำแหน่งฝ่ายขายอะค่ะ คุณเป็นผู้จัดการใช่ไหมคะ
ฉันไม่ใช่ผู้จัดการค่ะ แต่ฉันเป็นเจ้าของที่นี่
เจ้าของอ๋อ ท่านประธานเหรอคะ ฉันดีใจมากเลยนะคะที่ท่านประธานให้เกียรติลงมาสัมภาษณ์ด้วยตัวเองเลยอะค่ะ
เข้ามาได้แล้วค่ะ ผู้จัดการที่สัมภาษณ์คุณเนี่ย ใช่คนนี้หรือเปล่าคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ หรือว่าจริงๆแล้วคุณไม่ใช่ผู้จัดการ
เออ คือท่านประธานคะ คือว่าฉันแค่หยอกคุณคนนี้เขาเล่นๆ หยอกกันขำๆอะค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันตัดสินใจรับคุณเข้าทำงานนะคะ เงินเดือนห้าหมื่นพรุ่งนี้ก็สามารถเริ่มงานได้เลย
จริงเหรอคะท่านประธาน ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะท่านประธาน
<laughs> ฉันพูดเล่นเฉยๆนะคะ แค่หยอกเล่นเฉยๆขำๆนะคะ
เอ่อท่านประธานคะ ทำไมถึงล้อเล่นกับฉันแบบนี้ล่ะคะ
ที่คุณยังล้อเล่นกับคนอื่นเขาได้เลย แล้วทำไมฉันจะล้อเล่นกับคุณไม่ได้ล่ะคะ เขามาสมัครงานตำแหน่งเดียวกันกับคุณ คุณก็ควรจะสู้กับเขาด้วยความสามารถ ไม่ใช่ใช้วิธีสกปรกแบบนี้ มันสมควรแล้วเหรอ
แต่ว่าฉันวุฒิการศึกษาสูงกว่า ประสบการณ์ทำงานก็มี แล้วมันจบแค่มสามอะท่านประธานอยากได้มันมาทำงานด้วยเหรอคะ
บางครั้งวุฒิการศึกษาไม่ได้ขัดเกลาให้คุณดูสูงกว่าคนอื่นเลยนะคะ ฉันว่ามันอาจจะเป็นเพราะนิสัยของคนมากกว่า
นี่ท่านประธานหลอกด่าฉันเหรอคะ
ออกไปได้แล้วค่ะ ที่นี่ไม่ต้อนรับคนที่นิสัยต่ำๆแบบคุณ จะออกไปดีๆ หรือจะให้ฉันเรียกคนมาลากคุณออกไปคะ เชิญค่ะ
หลบสิ
ส่วนคุณ ฉันตัดสินใจรับคุณเข้าทำงานแล้วนะคะ
แต่ฉันจบแค่ม สาม เองนะคะ
การศึกษาไม่ได้บ่งบอกเลยค่ะว่าคุณจะเป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดี ที่ฉันรับคุณเข้าทำงานเนี่ยก็เพราะว่านิสัยของคุณค่ะ พรุ่งนี้ก็มาทำงานได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อืม ที่ฉันพูดไปเมื่อกี้ฉันล้อเล่นค่ะ <laughs> หยอกนะคะหยอกค่ะ นี่พวกแกสองคนเป็นใครอ่ะแล้วเข้ามาในบริษัทนี้ได้ยังไงใครอนุญาต
อ๋อ ฉันกับพ่อมาหาพี่สาวแล้วจ้ะ รถของเขาเนี่ยจอดอยู่หน้าบริษัท ฉันจำรถเขาได้
อีใหม่แกจะไปเสียเวลายืนคุยกับพวกบ้านนอกทำไมเบื่อน้ำลายเปล่า
พูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะคะ พวกเราบ้านนอกแล้วยังไง แล้วก็กินข้าวเหมือนกับคุณนั่นแหละ หรือว่าคุณไม่ได้กินข้าว
ๆนี่แก
โอ้ทิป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 ใจเย็นก่อน
เออไม่แกจัดการเรื่องสถานที่ไว้เรียบร้อยหรือยัง
สถานที่ สถานที่อะไรของแกยายทิพย์
นี่ไมค์ก็วันนี้ท่านประธานจะเข้ามาเยี่ยมบริษัทของเราอย่าบอกนะว่าแกลืมอ่ะ
เออใช่ ลืมเลยว่ะทิพย์มัวแต่ยุ่งเรื่องโปรเจกต์คุณแนทอะแล้วท่านประธานเขาจะมากี่โมงเหรอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้เราไปเคลียร์เรื่องสถานที่กันก่อนเถอะ โอ้ยไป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 
งานการก็ไม่ได้ทำแล้วมั้ง
ตายตายตายแล้ว คุณแนทสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้าง ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม
ทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะคุณแนททิปเตรียมเอกสารประชุมระหว่างไว้ที่โต๊ะคุณแนทเรียบร้อยค่ะ
ดีมาก งั้นเดี๋ยวฉันขอไปดูเอกสารก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ
เร็วๆสิคะพ่อ
เมย์เมื่อไหร่จะถึงสักทีลูกพ่อเดินจนเมื่อยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็คงถึงแล้วมั้งคะ หนูก็เมื่อยเหมือนกัน ไป รีบเดินเถอะค่ะ จะได้รีบถึง
เมย์พ่อเดินจะไม่ไหวแล้วลูก
นี่ไงคะพ่อ นั่นไงรถพี่แนท ต้องเป็นบริษัทนี้แน่ๆเลยค่ะ ไปเถอะค่ะพ่อ ไป เรารีบไปกันดีกว่า
ไปลูก
เดี๋ยวถึงแล้วค่ะเนี่ย ไปจ้ะพ่อ น่าจะที่นี่แหละ
นี่พวกแกสองคนเป็นใครอ่ะแล้วเข้ามาในบริษัทนี้ได้ยังไงใครอนุญาต
อ๋อ ฉันกับพ่อมาหาพี่สาวแล้วจ้ะ รถของเขาเนี่ยจอดอยู่หน้าบริษัท ฉันจำรถเขาได้
พี่สาวอย่างนั้นเหรอ นี่นี่นี่ฉันว่าพวกแกสองคนน่ะน่าจะจำผิดบริษัทแล้วแหละ สภาพอย่างพวกแกสองคนเนี่ย คนในบริษัทเนี้ยไม่น่าจะรู้จักอะ
หรือเราจำผิดลูก
ไม่ผิดหรอกค่ะ หนูจำได้
ทิปฉันว่าแกพูดดีๆกับเขาก็ได้ เออไม่ทราบว่าคุณได้นัดไว้ไหมคะ
ไม่ได้นัดไว้อะจ้ะ
อีใหม่แกจะไปเสียเวลายืนคุยกับพวกบ้านนอกทำไมเบื่อน้ำลายเปล่า
นี่คุณพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะคะ พวกเราบ้านนอกแล้วยังไง แล้วก็กินข้าวเหมือนกับคุณนั่นแหละ หรือว่าคุณไม่ได้กินข้าว
ๆนี่แก
โอ้ทิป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 ใจเย็นก่อน เดี๋ยวฉันคุยเองก็ได้ เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกคุณเนี่ยเข้าไปรอในห้องรับรองด้านในก่อนก็ได้นะคะ
ค่ะ ไปพ่อ
หยุด ถ้าพวกแกสองคนจะรอ ออกไปรอหน้าบริษัทนู่น
อะไรของคุณคะเนี่ย
ทิปฉันว่าแกทำเกินไปแล้วนะ เขาอาจจะเป็นญาติของพนักงานบริษัทเราจริงๆก็ได้
ฉันไม่ไปค่ะ ฉันจะเข้าไปรอข้างใน ไปค่ะพ่อ
ได้ พวกแกอยากจะลองดีกับฉันใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ทิปทิป คุณ เป็นไรไหมคะ
ยายไม้แกจะไปช่วยพวกมันทำไม แกเป็นเพื่อนของฉันนะ
นี่คุณพูดกันดีๆก็ได้ ไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลย
ก็ฉันพูดกับพวกแกดีๆแล้ว แต่พวกแกไม่ฟังเอง ก็ต้องเจอแบบนี้แหละไอ้พวกบ้านนอก
คุณทิพย์ นี่คุณกำลังทำอะไรของคุณอยู่น่ะ
เออคุณแนท ก็ไอ้พวกบ้านนอกพวกนี้สิคะ มันมาป่วนบริษัทของเราอะค่ะคุณแนท แถมมันยังแอบอ้างด้วยนะคะ ว่ามีพี่สาวอยู่ในบริษัทนี้ คุณแนทดูสารรูปพวกมันสิคะ คนบ้านนอกแบบเนี้ย จะมีญาติอยู่ในบริษัทของเราได้ยังไงอะ
แล้วทำไมพวกเขาจะมีญาติอยู่ที่นี่ไม่ได้ล่ะคะ
ถ้ามีจริงๆนะคะคุณแนท มันคงโผล่หัวออกมาตั้งนานแล้วค่ะ
ญาติของเขาที่คุณว่า ก็ยืนอยู่ตรงนี้นี่ไงคะ
คุณแนทเป็นญาติกับสองคนนี้เหรอคะ
พ่อ เมย์ จะมาทำไมไม่โทรบอกพี่ก่อน
พี่แนทคะ เมย์พยายามอธิบายแล้ว แต่คุณคนนี้เขาไม่ยอมฟัง แถมยังดูถูกพ่อกับเมย์ แล้วก็ยังทำร้ายร่างกายเมย์อีก
จริงเหรอคุณทิพย์
ก็ดิฉันไม่ทราบนี่คะว่าสองคนเนี้ยเขาเป็นญาติของคุณแนทนะคะ
ฉันจะตัดโบนัสสิ้นปีนี้ของเธอ โทษฐานที่เธอทำกิริยาไม่ดีใส่ครอบครัวฉัน
คุณแนท
จำเรื่องนี้ไว้เป็นบทเรียน แล้วก็อย่าทำอีก ถ้ามีครั้งหน้า ฉันไล่เธอออกแน่
ค่ะคุณแนท
พ่อเมย์ ขึ้นไปห้องรับรองกันดีกว่าค่ะ
ไปค่ะพ่อ
อืมเกือบเลยไหมล่ะไอ้ทิพย์
แก ฉันทำงานมาทั้งปีโบนัสฉันหมดเพราะวันนี้เลยอ่ะแก
สมน้ำหน้าบอกเลยให้คุยกับเขาดีๆไม่โดนไล่ออกก็บุญแกแล้ว
แกต้องปลอบฉันสิไม่ใช่ฉันมาปลอบแก